สวัสดีจ้า มาเตรียมหอมจ้ะ จะย้ายหอมจ้ะเพื่อนๆหอมแบ่งนะคะ หอมนี่ หอมแบ่งหอมเลย ทำไมจะต้องย้ายเขาล่ะ เพราะว่า เมื่อก่อนก็ปลูกตรงนี้เนาะแสงแดดกับมันส่องได้เต็มที่ใช่ไหมล่ะทีนี้ก็มี โรงเรือนเนาะ โรงเรือนตรงนี้มาบังแดดเขาก็ดูถ้าใบเขา ไม่ตั้ง เห็นไหมล่ะ เราจะต้องย้ายใหม่นี่จ้ะ นี่ใบมันจะ อันนี้คือ ใบหอมที่แบบ มันเจอแดดไม่เต็มที่เนาะมันจะไม่ ตั้ง เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู นี่ ถ้าตรงนี้เขาได้รับแดด เต็มที่เนาะเขาก็จะต้นตรงสวยเนาะจ้ะ ก็เลยจะย้ายเขาไป ปลูกมองใหม่ ที่พื้นสวนเอาไว้นั่นแหละจ้านี่เนาะ กอมันก็ใหญ่นะนี่น่ะกอนึงกอนึง เข่าเลย <laughs> เข่าในร่องเลย